นี่คือวิธีการสร้างบ้านแบบใหม่ล่าสุดที่ถูกคิดค้นขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ เพียงแค่คุณวางอิฐให้เป็นระเบียบ คุณก็สามารถสร้างผนังได้อย่างง่ายดาย ดูเผินๆ อาจเหมือนการต่อบล็อกเล่นทั่วไป แต่ความลับที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ในตัวอิฐครับ จุดเด่นและกระบวนการทำงาน ดีไซน์รูวงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ วางอิฐให้ตรงกับตัวเชื่อมต่อ แล้วกดลงไปให้แน่น เมื่อได้ยินเสียงคลิกเบาๆ ผนังก็จะล็อกเข้าด้วยกันทันที ขั้นตอนที่เรียบง่าย เริ่มจากการยึดฐานชั้นแรกด้วยคอนกรีต วางอิฐแถวแรกและกดตัวเชื่อมต่อที่ฝังอยู่ให้เข้ากับเฟรมรองรับ เมื่อล็อกแล้ว ระบบล็อกตัวเองจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ จากนั้นคุณก็แค่เรียงอิฐขึ้นไปด้านบนเหมือนการต่อบล็อก ขอเพียงแค่เรียงสลับตำแหน่งกันให้ถูกต้อง ผนังจะก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อผนังเสร็จสมบูรณ์ จะมีการเพิ่มตัวยึดเพื่อความปลอดภัย เพื่อเสริมโครงสร้างให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ภายในตัวอิฐมีการบรรจุวัสดุฉนวนกันความร้อน ช่วยให้บ้านอุ่นในฤดูหนาว และเย็นสบายในฤดูร้อน ทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้ดีเยี่ยม ระบบนี้ไม่เพียงแต่แข็งแรงกว่า และใช้ทักษะช่างน้อยลงเท่านั้น แต่ยังสามารถถอดประกอบและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทุกเมื่อ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและลดขยะเป็นจำนวนมาก